เอามาเบิ่ง ตุ่มฟังพี่น้องตุ่มฟัง ปลาเตี้ยนสองตัวสองเทียเมื่อกี้ครับเป็นคนละตัวหรือตัวเดียวมาลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่พี่น้อง ตุ่มฟัง วานตุ่มฟังครับ
น้ำเปล่าน้ำหวานค่ะ
เอา มาลุ้นครับพี่น้องมาลุ้นวานตุ่มฟัง ยังบ่ครับ ไปแล้วโอ้ งามไม่หลายเด้
ไม่มีแต่ มัน แหบ่ลง
ยังตัวหนึ่งเนาะใครอยู่ สิบ่2 โล
สองกับสาม มันคิดกันมาแล้วจักยังตัวยัง
อุ้มขึ้นรถ ไม่หลายปานนั้นอุ้มขึ้นรถ <laughs> เอาตัวเดียวก็พอ
จักชั่วโมงนึงอะเนาะ
เออ โอ้เสียดายอยู่เต้นออกตัวหนึ่ง มันยังกระโหติ กระโหตัวใหญ่เด้อว่าปลานวดอีสบอีสบใหญ่ อย่าเก็บปลาดิ โอ้ลุงน้องอย่าเก็บปลา โอ้ ได้ตัวน้อยอยู่
หน่อย
ปลาเอียงตัวน้อย ปลาตะเพียน โอ้อุ่นได้สี่หาตัวอยู่ใครอยู่ใครอยู่แต่ว่านี่รุ่นเดียวกันนี่ละปลาอีสบ อีสบรุ่นเดียวกันนี่ละ3 โล
มันติดสองตัวเลย
เออโอ้ปลาน้อยเลยสี่ตัว ปลาอีสบเด็ดตัวหนึ่ง3 โลกว่าบ่รุ่นนี้ฮะ
ประมาณ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้เสียดายเนาะเตียนออกไหม เต็กตัวไหมครับนี่เพิ่งได้เลย
ยังเพิ่งได้เลย
โอ้เอา200 <laughs> เอาตัวนี้ก็ดีคุ้มค่าดอก
คุ้มแล้วล่ะ